ยินดีต้อนรับกลับสู่ Ms Auto Review วันนี้เราจะพาคุณมาลงลึกกับ Toyota Hilux Travo ปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุด ที่เป็นวิวัฒนาการขั้นต่อไปของรถกระบะขวัญใจคนทั่วโลกแฟนๆ โตโยต้าและคนรักรถกระบะเตรียมตัวให้พร้อม ภายนอกของ Hilux Travo ใหม่ มาพร้อมดีไซน์ที่เฉียบคม และดุดันมากขึ้น ด้านหน้าติดตั้งไฟวิ่งกลางวันแบบเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวที่โอบไปตามขอบฝากระโปรงไฟหน้าอยู่ต่ำลงมา พร้อมกรอบไฟตัดหมอกแนวตั้งที่ช่วยเสริมบุคลิก ให้ดูทันสมัย และทรงพลังกระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่โดดเด่น เพิ่มความสง่างามบนท้องถนน โดยยังคงเอกลักษณ์ความแกร่งเอาไว้ด้านข้างยังคง เส้นสายและโครงหลังคาที่คุ้นตาโตโยต้าเลือกปรับโฉมครั้งใหญ่ แทนการเปลี่ยนทั้งหมด แต่เพิ่มความสดใหม่ ด้วยล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่บันไดข้างและซุ้มล้อที่ชัดเจนยิ่งขึ้น สมรรถนะใต้ฝากระโปรงยังคงผสมผสานความคุ้นเคยกับเทคโนโลยีใหม่ คาดว่าจะใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตรที่เชื่อถือได้ พร้อมแรงม้า และแรงบิดที่ไว้ใจได้ และอาจมีตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ 2.0 ลิตรที่มาพร้อมระบบ Mild Hybrid ในบางตลาดระบบ Mild Hybrid ขนาด 48 โวลต์นี้สามารถช่วยเพิ่มความประหยัดเชื้อเพลิง โดยไม่ลดทอนความทนทานที่ผู้ใช้คาดหวัง ภายในห้องโดยสาร Hilux Generation ใหม่ มอบความหรูหรา และล้ำสมัยมากขึ้นมีข่าวลือว่าจะมาพร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัล ขนาด 12.3 นิ้วจับคู่กับจออินโฟเทนเมนต์ขนาดสูงสุดถึง 14 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ OTA และมีฟังก์ชันแสดงข้อมูลการขับขี่ออฟโรดและการลากจูงเพิ่มความสะดวกสบายด้วย วัสดุคุณภาพสูงการตกแต่งด้วยหนังระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซน และแท่นชาร์จไร้สาย ด้านราคาคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ 30,000 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ราคาจริงอาจแตกต่างตามแต่ละประเทศถ้าเทียบในไทย หรือปากีสถานราคานี้จะอยู่ราวๆ 8,305,500 รูปีปากีสถาน ดังนั้นแต่ละภูมิภาคอาจมีตัวเลขต่างกันเมื่อเปิดตัวจริง ในแง่สมรรถนะทั้งเครื่องดีเซลเทอร์ พร้อมระบบ Mild Hybrid และโครงสร้างช่วงล่างรุ่นใหม่ มอบการขับที่นุ่มนวลขึ้น โดยไม่สูญเสียความแข็งแกร่งระดับตำนานของ Hilux โดยคาดว่าจะเปิดตัวทั่วโลกในปี 2026 และน่าจะเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งสำหรับ Ford Ranger และ Isuzu D-Max นี่แหละคือ Toyota Hilux Travo 2026 กับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวขึ้น เทคโนโลยีที่ชาญฉลาดขึ้น และการเสริมพลังด้วยระบบไฟฟ้าเล็กน้อย ในแพ็กเกจที่ยังคงความแกร่งดั้งเดิมเอาไว้ทั้งหมด พร้อมราคาที่ดูน่าสนใจหากนี่คือสไตล์รถในฝันของคุณอย่าลืมกดติดตาม และเจอกันในรีวิวรถใหม่ๆที่สด และเร็วที่สุดได้ที่นี่ Ms Auto Review